เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับแพะเท่าไหร่ผมเคยเห็นแต่ข่าวครับจนมาเจอกับตัวเองเนี่ยฮะติดคุกฟรีจริงๆครับผมได้จะนั่งตบหน้าตัวเองว่านี่มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องตลกมันบ้าไปแล้วมันไม่ใช่เราอยู่กรุงเทพเราซ้อมมวยอยู่มีหมายจับที่ระนองได้ยังไงมันคดียาไม่ใช่สามเม็ดนะฮะมันสามล้านจับผมไปแล้วเนี่ยยากที่จะประกันยากที่จะหลุดออกมาทำร้ายตัวเองตะโกนจะกินแฟบบ้างตะโกนจะฆ่าตัวตายบ้างทุกวันนี้ผมถึงรู้ครับว่าคุกมีไว้ขังคนจนจริงๆครับ ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผมอยู่ในห้องขัง ผมได้จะนั่งตบหน้าตัวเองว่านี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าณเวลานี้ผมจะต้องอยู่บนเวทีแล้วผมจะต้องขึ้นไปชกแล้วใช่ไหมฮะ ผมเคยเห็นแต่อยู่ในหนังฮะผมไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมาเกิดกับผมกับครอบครัวผมวันนั้นผมก็โหลดกระเป๋าลงเครื่องแล้วเหลืออีกไม่กี่นาทีฮะจะขึ้นเครื่องแล้วตม.ก็บอกผมว่าพาสปอร์ตน้องมีปัญหานะเขาก็เชิญผมเข้าไปห้องกระจกเขาก็ถามผมว่าน้องเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมผมก็บอกเขาว่าผมไม่เคยครับผมกำลังจะไปชกมวยครับพี่เนี่ยแต่น้องมีหมายจับที่ระนองนะตอนนั้นผมยังไม่ทราบเลยว่าคดียากี่เม็ดเห็นแต่ตำรวจเขาบอกว่ายาสามล้านเม็ดครับขาผมนี่ก็แทบทรุดเลยฮะได้แต่ยิ้มด้วยฮะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ฮะเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อทุกคนก็งงกันหมดฮะแต่ผมมั่นใจว่า <laughs> ยังไงผมก็ต้องรอดเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยฮะผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาภรรยาผมก็ไปหาหลักฐานทุกอย่างมาเท่าที่หาได้โทรมาหาพี่เอกวีเนี่ยฮะที่ยิมผมขายรถให้พี่เขาแล้วพี่เขาก็ไปขายให้เต็นท์แล้วเต็นท์เนี่ยก็ขายให้กับผู้ก่อเหตุซึ่งก็เป็นการโอนลอยทั้งหมดมันชัดเจนว่าผมโอนลอยไปแล้วทำไมเขาไม่ปล่อยผมแต่เอาตัวผมเข้าไปในเรือนจำก็ผมก็มาผมก็ร้องไห้ด้วยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นเรื่องตลกมันบ้าไปแล้วมันไม่ใช่ คือแบบเราอยู่กรุงเทพเราซ้อมมวยอยู่เราจะไปชกมวยเราจะไม่มีหมายจับที่ระนองได้ยังไงศาลท่านพิพากษาว่ายกรอฮะยกแต่ขังไว้รอระหว่างอุทธรณ์ผมแบบตัวชาเลยฮะแล้วก็เอาตัวผมไปขังต่อ ที่บ้านตังไม่พอก็ไปขายไร่ขายนาครับตาผมเลี้ยงควายอยู่สิบกว่าตัวขายหมดเลยผมนี่ร้องไห้ยังไม่พออีกครับขายรถผมต้องขายรถยังไม่พอต้องไปกู้อีกฮะเงินนอกระบบร้อยละสิบร้อยละยี่เอาหมดฮะที่จะช่วยเอาคนบริสุทธิ์ออกมาทนายคนแรกเนี่ยก็หมดไปสองสามแสนแล้วทนายคนที่สองก็หมดไปสองสามแสนเหมือนกันฮะเป็นล้านล้านต้นๆฮะตัดอนาคตผมไม่ให้ผมไปชกมวยผมไปขังคุกไว้ไม่พอยังให้ผมห่างครอบครัวขาดอิสรภาพแถมยังทำให้ผมเป็นหนี้ก้อนโตจนทุกวันนี้ก็ไม่มีใครออกมารับผิดชอบเลยคำขอโทษแม้แต่คำเดียวของตำรวจก็ไม่มีเงินเยียวยาก็ไม่ได้ที่ผ่านมาเนี่ยไปยื่นอุทธรณ์ของเงินเยียวยาอีกรอบหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยฮะแต่ผมทำแค่เต็มที่แค่นั้นเองฮะหวังว่าแค่เขาได้เห็นว่าคนบริสุทธิ์เนี่ยเข้าไปติดคุกเสียทั้งอนาคตเสียทั้งการงานเสียทั้งโอกาสแถมยังเป็นหนี้ก้อนโตเขาจะออกมารับผิดชอบยังไงเยียวยาผมยังไง ทุกวันนี้ผมถึงรู้ครับว่าคุกมีไว้ขังคนจนจริงๆครับถ้าคนที่ได้ดูข่าวก็จะเปรียบเทียบได้เห็นได้ชัดเจนฮะกระทิงแดงนะครับกับคดีผมนะฮะก็เคยมีคนเอาไปพูดถึงคู่กันอยู่ฮะว่ามันมันเห็นได้ชัดเจนนะฮะเพราะว่าบางทีคนที่มีตังค์ทำอะไรก็ไม่ผิดนะ ถ้าใครจะเถียงผมเนี่ยผมก็เถียงใจขาดเหมือนกันครับเพราะว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้อะไรเลยสักบาทนึงแถมมันติดคุกด้วยแน่นอนครับถ้าผมมีตังค์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ติดคุกด้วยซ้ำอาจจะได้เข้าไปไม่ถึงอาทิตย์ผมเชื่อเลยฮะไม่ใช่เฉพาะคดีผมนะฮะช่วงที่ผมอยู่ข้างในเนี่ยผมเห็นคดีอื่นนะฮะเข้ามาวิ่งตามกันครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะมันมีเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่อาจที่จะพูดเยอะได้แต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีฮะว่าตรงนี้มันเป็นยังไงประเทศไทยเราเป็นยังไง ตั้งแต่เข้าไปเลยฮะใส่โซ่ตรวนผมด้วยครับใส่ตวนที่ขาผมคิดซะว่ามันเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของผมผมต้องใส่ตลอดเวลาสี่เดือนเดือนแรกๆเนี่ยไม่ได้ขัดเลยครับทุกคนที่ใส่ตวนเขาจะต้องขัดตวนเขาแต่ผมเนี่ยไม่ทำอะไรเลยฮะเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีฮะมันเป็นเครื่องพัฒนาการเรานะฮะเราจะไปรักษามันทำไมแต่สุดท้ายแล้วมันเป็นสนิมฮะมันก็กินขาผมเป็นแผลเวอะหวะหมดเลยฮะผมก็ต้องไปกินยาแล้วผมก็ไม่คุยกับใครอยู่สักพักหนึ่งฮะแล้วผมก็ทำร้ายตัวเองตะโกนจะกินแฟบบ้างตะโกนจะฆ่าตัวตายบ้างจนเขาต้องให้ผมไปกินยาเป็นยาแค่เป็นยาคลายเครียดกินอยู่เป็นเดือนฮะต้องใช้ยาบำบัดอยู่พักหนึ่งจนมารู้จักกับนักโทษชั้นดีคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นสายธรรมะเขาก็สอนในการนั่งวิปัสสนาให้กับผมสอนการสวดมนต์ไหว้พระคิดซะว่านี่มันเป็นกรรมของเราเขาก็เชื่อว่าอีกไม่นานผมจะต้องได้กลับบ้านฉะนั้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำความดีไว้ให้อยู่กับปัจจุบันเมื่อไหร่ที่ผมไม่อยู่กับปัจจุบันปุ๊บผมก็จะคิดไปข้างนอกทันทีช่วงสามทุ่มผมก็จะนั่งสมาธิหลายชั่วโมงถึงจะนอนจะทำอย่างนั้นตีห้าก็จะตื่นมาสวดมนต์แต่ละวันของผมอยู่ข้างในเลยครับผมก็จะนั่ง วาดรูปฝึกวาดรูปถ้าไม่นอนก็จะเดินไปเดินมานะครับเหมือนเดินจงกรมนะฮะ เดินอยู่รอบห้องเพื่อที่จะให้อยู่กับปัจจุบันไว้ไม่ให้มันออกไปข้างนอกพวกข้างในเขารู้หมดทุกคนนะ ว่าผมเป็นแพะทุกคนก็ให้กำลังใจผมทนายก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีฮะอันนี้ผมก็เจอกับตัวเองคนที่เก่งก็เก่งออกสื่อเก่งแต่จะเอาตังค์กับประชาชนแต่พอเอาจริงๆแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยคือคดีผมแทบจะไม่คืบหน้าเลยจนผมได้ทนายวรกรนี่แหละครับเขาสายบู๊จริงครับเขาชนหมดเลยฮะพอเขาดูสำนวนเราว่าเราเป็นคนบริสุทธิ์ปุ๊บเขาก็ชนหมดเลยก็ต้องขอบคุณทนายถ้าผมไม่ได้เขาผมคงไม่ได้ออกมา เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับแพะหรือว่าอันนี้เท่าไหร่ผมเคยเห็นแต่ข่าวครับติดคุกฟรีติดคุกฟรีอะไรผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องฮะจนมาเจอกับตัวเองเนี่ยฮะติดคุกฟรีจริงๆครับแม้แต่เงินวันละห้าร้อยที่ผมเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยผมก็ไม่ได้ครับไม่ได้สักบาทเลยครับนี่ผมเกิดในประเทศไทยใช่ไหมผมยังถามตัวเองอยู่เลยผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งทำไมเขาไม่เห็นใจผมบ้างผมก็ทำคุณและประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายผมเคยเป็นนักมวยทีมชาติไทยเคยไปชกต่างประเทศมากมายเคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแต่เขาไม่ได้สนใจเลยครับเขาไม่ได้เห็นใจคุณออกมาแล้วก็ถือว่าคุณได้อิสรภาพของคุณก็แค่นั้นเองครับถ้าผมจะไปเรียกร้องอะไรก็ก็ได้แค่นั้นแหละฮะเพราะว่าเขาก็ได้แค่พูดแค่ไม่กี่คำว่าทุกคนก็ทำตามหน้าที่เขาบอกผมแค่นี้อยากจะฝากสังคมนะครับว่าทำอะไรอย่าให้ประมาทนะครับการซื้อรถซื้อเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยอย่าให้มันค้างคาแบบผมซึ่งมันก็ใช่แหละขายรถคล้ายๆเขาก็โอนลอยฮะแต่ว่ามันก็ในร้านเหมือนผมเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบผมขึ้นก็ได้ฮะสำหรับผมแล้วกฎหมายเนี่ยผมว่าละหลวมมากครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เขาเปลี่ยนใหม่ฮะว่าถ้ายังเป็นกฎหมายแบบนี้อยู่ประเทศไทยเรายังไม่หมดแพะแล้วฮะคือแบบจับเขามาแล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ค่อยหาหลักฐานนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ไอ้คุกที่ผมเจอก็เจออะไรพวกก็จับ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 เข้ามาแล้วก็ค่อยหาหลักฐานสู้ใครจะประกันก็ค่อยประกันมันไม่ใช่ครับตอนที่จะไปจับเขาไม่ต้องหาหลักฐานไปจับเขาฝากไปถึงตำรวจด้วยฮะว่าก่อนที่จะคุณจะจับใครเนี่ยคุณช่วยดูให้แน่ใจช่วยหาหลักฐานหาพยานหากล้องวงจรปิดหาความเกี่ยวพันกับคดีนั้นนะแล้วค่อยออกหมายจับเขาเขาจะได้ไม่ต้องมาตกระกำลำบากเหมือนตอนนี้เหมือนผมนี่ผมเชื่อแน่นอนว่าถ้าคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีทางสู้ไม่มีครอบครัวไม่มีเงินสู้คดีเหมือนผมเนี่ยเป็นแพะ แน่นอนเพราะว่าโทษยาขนาดนี้ไม่ประหารก็ตลอดครับติดคุกตลอดชีวิตต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าความสุขของชีวิตครับอยู่ที่ความคิดของคุณครับถ้าคิดดีก็ได้ดีครับถ้าคิดชั่วก็เราได้ชั่วเช่นกันครับ